처음부터 그대였죠. 나에게 다가온 한
นาทีแล้วยังไม่ได้กอดเลย
ไอดีนัวเสร็จยังไอดี
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดคนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ สิบแปด น้ำน้ำน้ำได้รับ
อย่าลืมกดติดตามหนีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหนีมองกับน้องก้าวตัวด้วยนะคะ
ระบุว่ามีจำนวนคนกี่คนแต่กลุ่มหนึ่ง ไปล่าสัตว์อาวุธครบมือ
ข้าวเฮียอะไรมึงสาธยายนานจังวะ
ก็ตาม step เรารวมกลุ่มตุ้มตีโจรตึม แตกโจรแตก โจรประมาณห้าคน แต่หนึ่งในนั้นอ่ะ พี่ป๊าป๊าสุดที่รักของผมมันนะหัวป๊าป๊าอาจจะโดนแทงตายแล้วก็โดนหมอเอาเอามาโรงพยาบาลพร้อมกับโจร พอนอนโรงพยาบาลเสร็จเหมือนพี่ผมออกมาเจอโจรก็เลยถามโจรว่าชื่ออะไร แต่มันเหมือนยุกยิกยุกยักยักยุกก็เลยแทงไปซะสึบหน้าโรงพยาบาลแล้วก็ออกมาใหม่มั้งแล้วก็ถามต่อแล้ว เราแก๊งเราก็วอเจ็ดมาที่หน้าโรงพยาบาลก็กำลังสอบถามสักพักรู้ว่าเป็นใครอยู่ เอ็ม ซี อยู่นัตตเจีย ขอไม่ระบุแล้วกัน ตัวย่อ เอ ที โอ เอ็ม
เป็นแฟนกับฉัน กดคอแรกก็คือห้ามทิ้งนั่นแหละนั่นแหละครับ
แล้วก็ มีเพื่อนของเขามากเพื่อนคนรู้จักก็มารับไปก็บอกว่าเออจะคุยอะไรให้ไปเคลียร์ที่แลนด์ดำไอ้ทองหยิบมันไปเลยไปหาเลยไอ้ทองหยิบรีบกลับมาแล้วก็ไปหา
แล้วไงต่อ
ไอ้ทองหยิบก็เจรจาดีๆว่า มาปล้นพี่น้องทำไมอะไรประมาณนั้นอ่ะก็บอกเขาไปปล้นเอาสนุก
เอาสนุก
อารมณ์กวนอ่ะกวนตีนอ่ะแต่คนที่ตอบไม่ใช่ขับ เอ็ม ซี นะแต่เป็น ขอไม่ระบุแล้วกันขอบอกว่าเป็นช่างเก่าแล้วกันตัวย่อตัว J
เป็นอาหารมื้อหนึ่งในใน
เป็นอาหารมื้อหนึ่งในวอต
เขาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ่าเนี่ยนะ อ่าแต่เขาอ่ะบอกว่าเขาอ่ะเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมขบวนการปล้นก็คือไปปล้นด้วยกันก็เลยออกรับหน้าแทนให้ทุกอย่าง ไอ้ทองก็เขาก็เลยพูดกับไอ้ทองว่าประมาณว่าอ่ะจะเอาอะไรก็อารมณ์เหมือนแบบรู้ตัวแหละว่าเราจะเรียกของ แต่ด้วยความใจดีของไอ้ทอง ไอ้ทองมันไม่ได้ตั้งใจจะกดไอ้ทองมันก็เลยแบบ ท่านน้องขอของที่ปล้นไปคืนได้ไหมก็คือมือถือหนังเสือและเงินบาบาบานิดนิดหน่อยหน่อยแต่เขายืนยันที่จะไม่ให้ด้วยการที่ว่าเขาไม่ให้ปุ๊บ เขาก็เหมือนยั่วไอ้ทองจนไอ้ทองควักไม้มาฟาดแล้วก็พี่ๆในแก๊งคนอื่นก็มีแทงตายเรียบปุ๊บทั้งแรดับก็เลยไปแยกย้าย อันเนี้ยคือคร่าวๆแล้วก็
ก็ก็ขอคืนแล้วไม่ให้คืนอ่ะ
แล้วมึงรู้ป่ะที่น่าตลกคืออะไรรู้ป่ะเขามาปล้นเราเรายังต้องไปหาเขาถึงที่
ถูกแถมไปคุยด้วย
เหมือนเราเป็นคนผิดเป็นตลอด
นี่นี่คือนี่คือไอ้ทองแบบใจดีสุดคือไปคุยนะไปคุยเฉยๆนะไม่ได้ขอแค่ของอ่ะของที่เอาไปอ่ะแต่เขาบอกว่า
ไม่ขอแค่ของคืนแล้วไม่ให้แปลว่าเขาอยากเล่นหรือเปล่าคือพร้อมจะเล่นหรือเปล่า
เจตนาเขาคิดว่าเราอ่ะไปกดเขา
ใช่
จริงๆอ่ะ
หลักเขา
เขาเข้าใจเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เข้าใจความหมายผิดที่เราจะสื่ออ่ะเราแค่ขอของคืนไม่ได้
แบบผิดๆอ่ะ
เรียก copper
ตะกะเออเออโง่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 ของมันนั่นน่ะ
ถ้าจะกดจริงไม่กดหรอกครับตีดีกว่าครับ
เออ
คือถ้ากูกดกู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 
ที่จริงอ่ะเราเลือกได้
ขอตังขออะไรไปแล้วหรือเปล่าเฮียถ้าเขาจะกดจริงๆอ่ะแล้วกูก็ไม่รู้ด้วยตอนที่ไปแทงมึงน่ะคือว่ามึงคือ เอ็ม ซี หรือเปล่ากูก็ไม่รู้
อืม
ที่ไปแทงที่เรียกมาคุยก็คือ ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร แต่แต่คุณเลือกที่จะไม่ตอบผมผมผมก็ต้องแทงถูกไหม
แค่แค่ตอบ
ดีๆแล้วคุณไม่ตอบเออ
จบเอ๊ะมันไม่ยากเลยแก๊งก็รู้อยู่ไอ้ทอมคุยง่ายตายห่า
เอามาปล้นเราเราไปขอของคืนแม่งบอกว่าเรากดตลกปะ
สภาพ
อ่ะแล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยออเดิร์ฟน้ำจิ้มอันนี้เป็นเรื่องของประวานส่วนเรื่องของวันนี้ก็คือไอ้ทองหยิบโดนปล้นเงินไปสี่แสนห้าแค่นั้นแหละไม่ได้อะไรหรอกหกหลักอ่ะสี่แสนห้าจิ๊บจิ๊บ
แล้วแล้วแล้วปล้นเงินได้ไงว่าสี่แสนห้า
สี่แสนห้าแม่งยังไม่ได้ครึ่งกับบัญชีกูเลย
คือมีมากกว่านั้น
ถูก
ไม่มี
ถูกไม่มีเลย
แล้วแล้วรู้ไหมใครปล้น
แรกไม่รู้แต่พอตามไปรู้นั่นแหละก็เจ้าเดิมสุดท้ายก็ทำอะไร
พอรู้เท่านั้นแหละรู้เลย
อืมสุดท้ายก็ทำอะไรสุดท้ายก็น่ะอย่างที่บอกทำอะไรไม่ได้นั่นแหละครับเราผมอะรักจานโมงเหมือนพ่ออีกคนใช่ไหมจานถ้าไม่มีจานโมงไม่มีดีในวันนี้
ไอ้แก่โม่งกับเขาเธอรักใครมากกว่าฮะ
เรียกเรียกจานกูแก่มึงเคยตายไหมตัว
เกินอะไรหรือเปล่า
เธอเธอเธอรักใคร
ปากแม่งโคตรดีกูบอกแค่นั้นแหละเอาแม่ง
ใส่โดน
อ่าอย่า
ไม่โดนสติ
เอาแม่ง
โดนสติหน่อย
ช่วยด้วย
ปากดีมาก
นิ่งๆไม่ชอบชอบโดนแทง
ไม่ไม่
กูไม่นอนกองตายคาตีกูกูไม่ยอมหรอกวันนี้
ตัวแค่นั้นแหละมึงจะสู้ใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม
เอออย่ากูบอกว่าอย่า
อ้าวกูตายเลยไอ้เหี้ยกูตายนั่นน่ะ
เชี่ย
โมพาไปโรงพยาบาลด้วยจ้ะ
มาอยู่ข้างบนดีกว่าบนหลังคาเนี่ยเธอขึ้นมา
เชี่ยอยู่ในนี้กี่คนวะเนี่ย
ออกดีกว่าเยอะจัด
พี่ขึ้นมาอยู่ข้างบนกับผมเนี่ย
เปิดละ
เธออยากได้อย่างเงี้ยอยากได้ร้อยสองร้อยสี่สิบโลอ่ะ
โอ้ยอย่าบ้า
เนี่ยเธอแล้วแล้วเวลาตกปลาก็เนี่ยอยู่กันข้างข้างในสองคนเนี่ย
แล้วก็โดนแทงข้างในสองคนนะแล้วก็โดนปล้นด้วย
แล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วยอยู่ข้างใน
อันนั้นเอามึงหรือเปล่า
พี่เอฟสวัสดีครับ
ดีฮะ
เฮ้ยอึบเหรอ
ข้างบนเธอ
ทำไมเสียงไม่ใช่อ่ะวันนี้อึบเสียงไม่แหบอ่ะใช่อึบเหรอ
ใช่ เออนอกนอกพี่เนาะทำตัวอย่าง
สวัสดีฮะ
โอ้เอ๊ะ
ช่วย
เธอกระเป๋า
เข้าหมาหน่อย
เธอกระเป๋าอะไร
สามสามหก
เอาไปกินเหรอจะเข้ามา ใส่ถ้วยกิน
ไม่ลูกมันเรียกอย่างนั้นน่ะ
เสียงใครอะเสียงพี่เกียว เสียงใครว่าแยกไม่ออกแล้วเนี่ยมึนหมดแล้ว
เกียร์ครับเสียงพี่เกียร์
ถอดถอดผ้าออกดิถอดผ้าออกดิถอดผ้าออกดิพี่เกียร์จะได้เห็นปากขยับ
ทำไมอะ โควิดว่ะ
โอ้
ทำไมพูดว่าถอดผ้าออกไอ้โต่ยคิดดีไม่ได้เลยวะแต่สมองกูแบบปิ้ง
เราคิดลึกกับเราอะ
บ้านปูเลยจากบ้านปูเลยครับผม
จัดปรีบ้านปู
กวินกวินอย่าบ้ากวิน
ใส่กวินอยากโดนใบ
ม้ามึงน่ะไปยืนถ่ายรูปแล้วนะ
อ๋อนี่ไงพี่อึ๊บเนี่ยเนี่ย
เอาใช่คนนี้เหรอ
อ๋ออ๋อ
คนคนนี้ครับพี่พี่อึ๊บพี่
ไม่เป็นไรนะพี่ปั่น
พี่อึ๊บพี่แซวอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้ร่อนท้องครับพี่
ผมไปลั่นเอวแทน
ไม่ไม่
ที่รักกระเป๋าอะไรนะ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลทะเลทรายเราอยู่
เก้าห้าเก้าห้า
เราเล่นนะเราเล่นนะพี่อุ๊บเหงาอะพี่
ไอ้ปอมมึงยังรักกูอยู่ไหมกูถามจริง กู
ไม่รักแล้วครับ
เออไอเทสมึงรู้ป่ะกูกูคบกับไอ้ปอมนะเว้ยตอนแรกอะ
ไม่ผมว่าตอนนี้ผมลง
ตอนแรกคบกับปอมไงแต่พอเจอกูกูเด็ดกว่าไงเลยลืมไอ้ปอมไปละ
โอ้โห
อย่างว่าคนมีรู้เนาะไอ้เจ๊เรามันไม่มีเลยฟ้าเหลืองก็เหมือนทองก็ไม่ชอบแล้วดิเดี๋ยวนี้
ปิดประตูสิปิดประตูอันนี้สิ
ปิดปิดดิใครเปิดวะเนี่ย
ขอเรียกทองหน่อยพี่เปียว
ไอเทสเปล่า
หนึ่งหกเก้าเอ้ยหนึ่งสามเก้า
เปล่าเลยกวิน
อ่าสองหนึ่งสาม
เธอกระเป๋าเลยตอยตอยอยู่ไหนวะ
สามสามหก
เธอมาอยู่ใกล้ๆหน่อยดิไปไหนแล้วอ่ะออกมาก่อน
อยู่ในตู้
มันมันกรีฟไม่ได้มันไกล
เจ็ดแปดหนึ่ง
เธอมาจุ่มในตู้นี่มานั่ง
เอาไม่เอามันแคบ
ไอโตอย่าบ้า
มาออกมา
อย่ามาโยนความผิดให้ฉัน
เธอกดเรียกเคสไปอีกรอบนึงหน่อยดิ
กดเรียกมันเมื่อกี้
อีดีมึงจะไม่เอาหัวมาจุ่มกับกูใช่ไหม
ไม่ออกมาข้างนอกเขามองไม่ค่อยเห็นมันมืดเขาเขามองภาพมืดไม่ค่อยได้
ไม่ปัญหา
มึงไม่จุ่มจุ่มนะเอา
เดี๋ยว
เอา
ไม่พี่พี่มันมันแคบอะผมมองผมมองไม่เห็นตัวไอ้นี่ไว้ผมมองไม่เห็นตัวหนังสือข้างบน
เห็น
เห็น
เบลเลอร์เลย
ไม่แต่มันแบบบางบางทีก็แบบ
กูอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาในรถบ้างอะไรอย่างเงี้ยแม่งไม่ให้
เออเดี๋ยวพี่พี่พี่สาบานว่าพี่จะไม่แอบดูแต่พี่ตั้งกล้องไว้แค่นั้น
ความร่วมมือ
ไม่เป็นไรพี่เอาเลยสองเกินไฟมันมันมองไม่เห็นไหมพี่ผมมองภาพดำๆมืดๆไม่ค่อยเห็น
ก็พี่บอกแล้วว่าพี่สาบานว่าพี่จะไม่แอบดูเดี๋ยวพี่หันหลังให้แต่พี่ตั้งกล้องไว้นะ
ครับ
เอารถพี่หลบไปหน่อยดิไอ้คันสีชมพูข้างหลังสุดเนี่ยพี่เขาขับรถไม่แข็งอะพี่ใจแหกโค้งอะ
ต้องต้องถามว่าให้ผมสอนขับเปล่า
พี่เพียวครับ พี่เพียวปิดประตูหลังรถให้หน่อยครับใช่ไม่เวลา โอเคครับ ประตูมันไม่ยอมปิดอีกบานนะฮะ
พี่เขียวพี่เขียว
ขอบคุณครับ
ขยับรถหน่อย นามาขันหลังถอยหลัง คอยคอย
นมนมนมระวังปากนมเขาเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าปานิน
ที่รัก
มาแน่ๆเลย
ไหนไหม
ตังค์ดิ อะไรนะ
ไหนไหมเนี่ย
นิดนึง
จะไปพักยัง
นะ เดี๋ยวมันก็รีแล้วไม่ใช่หรอ
อืม หลังรีเธอก็ไปพักเลยใช่ไหมล่ะ
ไม่อยู่หรอ เธออะจะมาอยู่ไหม
น่าจะเข้ามาล่อนต่อให้เสร็จอ่ะ เขารู้แหละที่รักคิดถึงเขาใช่ไหมล่ะ
เออนั่งนั่งอ่อยให้
เอาก่อนอีกห้าโลนึง
เอาหัวมาจุ่ม
โอ้ยบักโดดดึงไปไป
ไม่อยากจุ่มแค่หัวเลยจุ่มทั้งตัวเลยได้ปะล่ะ หลังเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวดีจัดให้หนักๆโอเคปะ
เสียเวลาสองวีกูได้ประมาณ สิบอัน
อยากได้หลังรถแบบนี้อยากได้รถแบบนี้
เพราะสุดท้ายอ่ะสองร้อยสี่สิบโลมันฟาร์มง่ายกว่านะทำ eco ง่ายกว่า
ใช่
อืม
แต่มันก็เปื่อยอ่ะ กว่าจะเต็มรถแต่ถ้าหมูก็โอเค
ก็ทีหลังเขาจะได้ไปกับเธอไง งงปะ ไม่ดีอ่ะรถรถคันเดียวนั่งไปสองคนมีคนขับให้ด้วยเปลี่ยนกันครับ
โอ้โห เดี๋ยวก็เหม่อ
เขาเหม่อแค่ช่วงกินกาแฟหรือเปล่าไอ้บื้อ ที่หลังเขาตื่นมาก็หัดชงไว้ให้ดิจะได้ไม่ต้องเหม่อสั่ง หรือไม่ก็สั่งทิ้งไว้ให้อ่ะ ไอ้บื้อ ทำไมเขาเหม่อนานที่รักคิดถึง
ฮะเปล่าเดี๋ยวไม่มีคนขับรถให้
ถ้าสมมติเขาไปเล่นเฟสมาไหนๆเธอก็ยังจะให้เขาขับรถถูกไหม
เธอสิบนาทีแล้วอ่ะ
สักยี่สิบค่อยกลับก็ได้อีกอีกสักแปด
처음부터 그대였죠. 나에게 다가올
สิบนาทีแล้วยังไม่ได้กอดเลย
ไอดีนัวเสร็จยังไอดี
เชียร์มีคนอยู่ข้างบนนะ
ครับ
นัวเสร็จยังอ่ะ พี่ต้องเอารถไปล้างไหมเนี่ย
ครับพี่
พี่ต้องเอารถไปเข้า car care ไหมเนี่ย
อ่ะไม่ไม่พี่ไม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 ่เลอะไม่เลอะพี่ไม่เลอะ
อ๋อไม่เลอะเหรอ
ใช่ครับไม่เลอะครับพี่ ปะกับเธอดูดิพี่พี่คิดว่าไงวะปะกับเธอดูดิดูดิ
เขามี Facebook กับ TikTok ด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว